สวัสดีค่ะ ไอซ์ ชนิดาภา เซี้ยงแขกนะคะทำวิจัยในหัวข้อการวิเคราะห์ตัวบทและการถอดรหัสของงานโฆษณาที่บ่งบอกความหลากหลายทางเพศของผู้บริโภคชาวไทยค่ะ โดยมีอาจารย์ที่ปรึกษาหลักนะคะ ได้รับเกียรติจากรองศาสตราจารย์ ดร.สุชาดา พงศ์กิตติวิบูลย์ค่ะ ค่ะสำหรับผลการวิจัยนะคะ คือการที่แบรนด์นะคะมีการเลือกใช้ผู้นำเสนอที่เปิดเผยตัวตนว่าเป็น LGBTQ อยู่แล้วในสังคมเนี่ยค่ะ จะส่งผลต่อแบรนด์ในเชิงบวกนะคะ แล้วก็ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงสารของผู้บริโภคได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะ เหตุผลที่สนใจทำในเรื่องนี้นะคะ เพราะว่าอยากให้เป็นประโยชน์แก่นักการตลาดนะคะ ในการสร้างสรรค์สื่อหรือว่าการสื่อสารแบรนด์ออกไปยังกลุ่มผู้บริโภคนะคะ ที่มีความหลากหลายทางเพศที่อยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ ให้ก่อให้เกิดความเข้าใจแล้วก็การยอมรับที่มากขึ้นค่ะ